ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พร้อมแล้วนะ เราจะไม่ขาดกันมาก เห็นไหม รู้เลย รู้เลย ไปพบกับพี่
วัยรุ่นเสียงแล้ว รักเธอจะไม่รู้ อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องเก็บ ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ว่า เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง ก็แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี รักเด้อ แค่เพียงเดียวอะไรอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่าก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้งดังๆ ก็แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี ขอเสียงคนโสดแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันมาทำบุญนะ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ว่าก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง ก็แค่ ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียง เธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี เธอจะรักใครใจผมก็รักคุณอยู่ดี ขอบคุณครับ
โอ้ย
รู้นะว่ามาขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
น่ารักที่สุด
จ๋า
TONO
ครับผม
เมื่อวานเนี้ยมีคนเข้ามาคนหนึ่ง
ครับ คนที่มานี่ตัวเตี้ยๆไหม
ใช่
มีคนเดียว
แล้วเขาฝากความในใจไว้
ฝากความในใจไว้ว่าอะไรครับ
ว่าถามน้องแก้มแล้วกัน
ฮะ
อ่ะขายสลากกันดีกว่า
อ้าวได้ครับขายสลากนี้
เมื่อกี้ได้ยินอะไรเตี้ยๆนะคะ
ฮะ
อะไรเตี้ยๆพี่ว่าใครอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ เก็บไว้ในใจก็พอครับผมอะไร
อ๋อรู้ละ
บางอย่างก็ไม่ต้องบอกให้ใครเขารู้หรอกครับครับผม รู้คนเดียวก็พอครับ คิดอะไรยะ สลากนี่ขายยังไงผมลืมแล้วครับ
ใบละ100ค่ะใบละ100
ใบละ100
ได้วีออสค่ะได้วีออส
ฮะ ใบร้อยได้วีออสผมซื้อได้ไหมงั้น เดี๋ยวใบละ100แล้วเราก็ไปจับสลาก
ใช่ค่ะ
แล้วให้พวกเรามีจำกัดกี่ใบครับ
นี่เลยค่ะ
ได้ทักกี่ใบก็ได้ค่ะ
กี่ใบก็ได้ใบละ100งั้นผมเอาสัก20คนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
20คนใบละ100เอาละครับผม มาแล้วครับการประมูลในวันนี้ ใครยกมือเร็วคนนั้น ได้ไป
จ้ะ
นะครับผม
ใบละ100ทุกใบเลยจ้ะ
1 2รายการนี้เป็นรายการทำบุญนะครับผมก็อยากให้ชูมือกันสูงๆให้เห็นชัดๆนะครับผม1 2 3
เอาหยิบเงินไว้บนเงินไว้ในมือ
ขึ้นมาขึ้นมายกมือขึ้นมาเลยกระโดดขึ้นมาเลย
เอาเงินไว้ในมือ ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูป
มาเลยมาเลยมาเลยตบมือคนใจบุญหน่อยแล้ว
แหวกแหวกแหวก
เดี๋ยวนะครับขอโทษแฟนพี่ด้วยนะครับขอกอดพี่ถ่ายรูปหน่อยนะครับ มา
หนึ่งใบขายแค่คนละใบขายแค่คนละใบ
โอเคโอเคโอเคครับ โอเคคนละใบเนาะคนละใบได้ครับ
อ่ะ
เอางี้แล้วกันนะครับมันไม่งั้น คนจะเป็นลมกันเดี๋ยวร้อน
ใช่ใช่จะเป็นลมนะคะ
ผมยื่นให้แล้วกันนะยังไงขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
นี่น้องแก้มฉีกแจกนี่คนพี่คนนี้ค่ะ
ขอบคุณมากมากนะครับ
ใบละ100ค่ะใบละ100ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใบละ100ค่ะใบละ100 ค่ะใบละ 100
ทำไมฉีกนะพี่นะ ขอเสียงแฟนเขาสมัยแล้ว ขอบคุณมากครับมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ได้
มากมาก
ระวังตังนะระวังตังระวังตัง ทำบุญทำบุญอย่าเบียดค่ะอย่าเบียดเดี๋ยวข้างหน้าเป็นลมค่ะอย่าเบียดมานะคะเดี๋ยวข้างหน้าเป็นลมนะคะ
มากนะครับ ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณนะที่ช่วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าเบียดมาอ่ะอันนี้ของหนูใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ครับเงินครับ
อันนี้เดี๋ยวของน้อง TONO พี่เอากลับบ้านเองเอ้ยไม่ใช่ นะ101มา101เอาตังมาหนู
น้องหลา
นี่มันหน้าที่หนูนะเนี่ยจองไว้ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
มีใครอีกไหมโอเค มากครับ
หมดยังคะหมดเล่มนี้เราเลิกแล้วนะ
อีกใบเดียว
ไม่ขายแล้วไม่ขาย ขายหมดขายหมดค่ะหนู
อ้าวอีกสองใบสองใบ
เอาเร็ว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 เดี๋ยวที่พี่แก้มอีกหน่อยเดี๋ยวพี่แก้มอีกหน่อย
สองใบสองใบ โอเคขอบคุณมากๆครับ
ที่พี่แก้มอีกหน่อยที่พี่แก้มอีกหน่อย
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆที่ช่วยทำบุญขอให้ได้รางวัล
ยื่นหน่อย
ครับ
วีออสวีออส
สามใบสุดท้ายครับผม มาเลยแว่นตา
วีออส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 
มาเลยมาเลยโอเคครับผม
ขึ้นมาดี ไม่มาเหรอ
จ้าโอเค
ตังมา
คนไหนโอเคขอบคุณมากนะครับที่ช่วย
โอเคโอเค
ครับ ขอบคุณนะครับโอ้อันนี้เวทีนู้นก็สู้ขอบคุณมากๆครับ
ดีมากดีมากหมดหมดหมด
โอเคหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับผมบัตรหมดแล้วแต่ผมไม่หมดรักพวกคุณนะครับผม
เดี๋ยว พี่ TONO จับแจกจักรยานหน่อย
เลิกเป็นนักร้องแล้วไปเป็นลิเกดีกว่าครับ
น้องสบายน้องสบายหนึ่งใบค่ะ
อะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
แจกผู้ซื้อกระปะพึกค่ะ ขอของรางวัลค่ะพัดลมน้องสบายแจกพัดลมค่ะ
สมัยแจกพัดลม
พัดลมพัดลมค่ะพัดลม
ครับ
น้องแก้มเดี๋ยวแจกหม้อหุงข้าวนะคะ จะอะไร
ไวยพจน์จำปานิน เอ้าเอาละครับอ่านแต่ชื่อเหรออ๋อครับ
อยู่ไหมอยู่ไหมไม่เป็นไร
ไวยพจน์จำปานิน
อยู่ไหมคะ
พจน์วัยพจน์อยู่ไหนคะคุณวัยพจน์ค่ะ
น้อง TONO แจกจักรยานจักรยาน
ผมแจกจักรยานนะครับ
จ้ะ น้องโจโน่จับหนึ่งชื่อ
ได้ครับ
ไม่อยู่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาใหม่
ไม่อยู่ไม่เป็นไรเลย
น้องแก้มจับได้ใครคะ เอาแต่ชื่อ
คุณพรทิพย์ค่ะ
คุณพรทิพย์อยู่ไหมคะขึ้นมาเลยคุณพรทิพย์
พรทิพย์ พรทิพย์คนเยอะเหลือเกิน
คุณพรทิพย์มาข้างหน้าเลยค่ะ
ร้อนไหม ทนหน่อยนะ
คุณพรทิพย์ค่ะ
ขอบคุณมาก
คุณพรทิพย์อยู่ไหมคะมาข้างหน้าเลยค่ะคุณพรทิพย์
พรทิพย์
สงสัยจะอยู่ในกองเนี่ย
สวัสดีครับผม <laughs> ขอบคุณมาก
คุณพรทิพย์อยู่ไหมคุณพรทิพย์
รักแก้มรักแก้ม รักแก้ม
ไม่อยู่นะ น้อง TONO จับ
จักรยานใช่ไหมครับผมจักรยาน
จักรยานเลยจ้ะ
คุณโชคดีครับ
โอ้โหชื่อ
ชื่อโชคดีครับผม
อยู่ไหมคะคุณโชคดี
โชคดีอยู่ไหมครับคุณโชคดี
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขอเสียงคุณโชคดีหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ได้จักรยานแล้วครับผม ขอบคุณนะครับยินดีด้วยครับครับ
ถ่ายรูปหน่อยน้องขาน้องเข้ามาถ่ายรูป
ครับผม ได้ครับ
โอ้โหคุณโชคดีได้โชคดีจริงๆได้จักรยานนี่เพียง30 บาทเท่านั้น30 บาทเท่านั้นนะคะที่สอยดาวกับสภากาชาดและก็สภาสตรีของเรานะคะ30 บาทแต่ว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ายังไม่มารับนะคะคุณพรทิพย์
ครับ
มีไหมคะ
หม้อหุงข้าวจับใหม่ไหมนะครับจับใหม่ไหม
จับใหม่เลยค่ะน้องแก้มน้องสบายจับใหม่เลยค่ะ
โอเค อ้าว สมัยครับหม้อหุงข้าวอันนี้จับอะไรครับ
น้องสบายจับตู้พัดลมค่ะ
พัดลมครับผม พัดลม
ยังไม่มีคนมาเอาค่ะ น้องแก้มจับ
ต่อไปนะคะ คุณไพบูลย์ค่ะ คุณไพบูลย์
อยู่ไหมคะคุณไพบูลย์
ไพบูลย์
คุณไพบูลย์ได้ถูกแฟนคลับเบียดตกบ้านไปแล้ว
ไพบูลย์มาเปล่าครับ
ไพบูลย์อยู่ไหมออกมา
โอเค
เข้ามาเลยมารับกับน้องสมายเลยค่ะคุณไพบูลย์
ต่อไปของแก้มอะไรนะ
หม้อหุงข้าวค่ะ
หม้อหุงข้าวเลย ให้ผมหยิบนะ
มาด้านหน้าเลยค่ะรับรางวัล
ลิ ศไม่มา
ว่าแล้วเชียว
ลิศไม่มาแค่อยากได้ยินเสียงกรี๊ดเฉยๆ เด็กชาย
มอบพัดลมก่อนมอบพัดลมก่อน
ลิโน่อะไรอะไร
ไม่ใช่ โธ่เด็กชายปรัชญาครับเด็กชายปรัชญา
น้องปรัชญา
อ๋อขอเสียงตบมือคุณไพบูลย์ครับ
ด้วยค่ะ
ได้หม้อหุงข้าวไป เด็กชายปรัชญา
อ๋อนี่พัดลมค่ะ
โอ้มาแล้ว โอเคครับผมได้พัดลมนะครับ ครับ โอเคขอเสียงตบมือน้องปรัชญาหน่อยเร็ว ครับผมนี่ได้หม้อหุงข้าวไปนะครับผม
อ่ะเด็กๆอ่ะตบมือหน่อย
โอเคหมดแล้วใช่ไหมครับผม นะครับต่อไปเป็นการ ใครได้ใบนี้ก็ได้ใจผมไปนะครับผม พอแล้วผมเดี๋ยวแก้มเขาจะเบื่อผมเขาไม่ค่อยชอบผมลิเกมากเท่าไหร่
ไม่เพราะว่าใจพี่อยู่กับอีกคนแล้วตอนนี้
ขอไปเคลียร์กันในรถก่อนนะครับ เอาละครับผมหมดแล้วครับผมเอาครับทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วยกันทำบุญนะครับ
ขอขอบคุณศิลปินเดอะสตาร์นะคะน้อง TONO ค่ะน้องแก้มและน้องสมายนะคะ
ครับ ครับ
น่ารักมากๆขอให้แฟนคลับรักตลอดชีวิตนะคะแล้วก็อย่าทิ้งกันนะคะมาสภาสตรีทุกปีทุกปีนะคะ
มาก เอาละครับ
ขอให้รวยๆดังๆนะคะ
ทุกคนกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดอะสตาร์ด้วยนะคะแกรมมี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากมากนะคะทุกท่านขอให้ได้บุญไปพร้อมกัน ไม่ต้องสระผม3 ปีโตโน่ขยี้มา